สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมได้นำกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่รักการปลูกผักนะครับผมแล้วใครที่ปลูกผักอยู่แล้วในบ้านของเราเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเมล็ดพันธุ์ของศรแดงนะครับ บริษัทศรแดงก็ทำกิจกรรมนะครับผมสำหรับคนที่รักการปลูกผัก แล้วก็ได้ทำการปลูกผักหรือปลูก พืช สวนครัวของศรแดงนะครับ ที่ว่าซื้อไปแล้วก็ไปปลูกนะครับผม เขาก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากในวันนี้นะครับก็ของใครที่ปลูกอยู่แล้วนะครับถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปก็ได้นะครับโพสต์ลงในโซเชียลของเราอย่างเช่น Facebook Instagram TikTok อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็โพสต์ภาพคู่กับซองที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ได้นะครับของศรแดงนะครับผมถ่ายรูปคู่กับที่เราปลูกเอาไว้แค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นอายุการปลูกขนาดไหนนะครับผมแล้วก็แคปรูปส่งไปที่ เพจของศรแดงนะครับผมเพื่อเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลนะครับตามนี้ที่ผมได้ขึ้นโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตามนี้นะครับว่าเราไปกติกาการรับรางวัลยังไงนะครับก็ดูใน ตามนี้ที่ผมขึ้นโชว์ให้ดูได้ด้วยนะครับเพราะว่าในการปลูกผักของเรานั้นของเขาจัดกิจกรรมดีๆมาฝากให้กับเรานะครับผมในการที่เราได้ปลูกผักไปแล้วแล้วก็ได้มาลุ้นอะไรแบบมีรางวัลสำหรับคนรักปลูกผักก็วันนี้ผมก็ได้มาทำกิจกรรมครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็เลยเอาอะไรดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันนะครับผมไหนๆเราก็ปลูกผักแล้วเราก็มาลุ้นรับรางวัลเราก็ได้รางวัลเพิ่มนะครับผมแล้วก็ ยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่จะได้รางวัลนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็หมดเขตรับวันที่สามสิบตุลาคมนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้มาลุ้นรับรางวัลแล้วก็ใครที่ได้รางวัลก็อาจจะมามาบอกมาพูดคุยกันบ้างนะครับผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็จะไปลุ้นรับรางวัลเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับเราปลูกผักอยู่แล้วก็ส่งไปผลิตภัณฑ์ของศรแดงใครที่ปลูกอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ผักแล้วก็ผักที่เราปลูกนะครับผมส่งไปที่เพจของศรแดงนะครับไปลุ้นรับรางวัลกันแล้วก็ดูกติกาตามนี้นะครับ ดูตามนี้ได้เลยว่าทำยังไงบ้างนะครับผมและเดี๋ยวเราหลังจากที่ประกาศรางวัลแล้วใครที่อยู่ในดูในช่องผมหรือว่ายังไงก็บอกกันบ้างนะครับจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะครับผมอย่าลืมนะครับลองดูนะครับไหนๆเราก็ปลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มาเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ